สวัสดีครับ เมื่อวานตลาดปิดนะครับ แต่ spot นะครับเปิดล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ spot นะครับปรับตัวดีดขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญนะครับหลังจากที่ตัวเลข ยู เอส Consumer Spending นะครับออกมาไม่ดีนะครับแต่เทรดเดอร์ทั่วโลกนะครับเห็นกำไรก็รีบตัดกันนะครับส่งผลให้ราคาเนี่ยปรับลงมายืนอยู่ที่เดิมเช่นเดียวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับยังเน้นกลยุทธ์เดิมนะครับถือ position อยู่ถือ long อยู่มีของอยู่นะครับ rebound ขึ้นไปตัดทำกำไรย่อลงมานะครับย่อลงมาให้เปิดสถานะซื้อเล่นเก็งกำไรสั้นในวันนะครับและเมื่อราคาปรับตัว rebound ขึ้นไปสูงแต่ยังไม่ทะลุ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญนี่คือจุดวาง short นะครับของ short against port ช่วงนี้นะครับทั้งโลกนะครับจับตาประเด็นกรีซส่วนใหญ่นะครับมีทั้งข่าวจริงข่าวลวงแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีรายงานข้อสรุปเกี่ยวกับการแก้ปัญหาหนี้ของกรีซเพราะฉะนั้นสิ่งที่จับตาได้อยู่ตอนนี้คือค่าเงินยูโรนะครับหากเกิดการอ่อนค่าอย่างผิดปกตินะครับนั่นแสดงว่าปัญหากรีซได้ลุกลามนะครับซึ่งปัจจัยนี้จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำแต่กรอบการเคลื่อนไหวนะครับสำคัญยังอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญนะครับใกล้แนวต้านสลับเป็น short ลงมาข้างล่างย่ออย่างวันนี้นะครับซื้อ long เล่นในกรอบ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ